สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จุ้มก็อยู่ จุดเรือทรายล่มอีกเหมือนเดิมที่สะพาน FC ถามเข้ามาว่าสะพานอะไรครับแม่ตุ้มสะพานสวนนกค่ะ ฝั่งที่ตุ้มยืนเป็นฝั่งป้อมเพชร <laughs> โอ้ยฝั่งบ้านป้อมท่านผู้ชมขออภัยที ติดปาก ฝั่งบ้านป้อมนะคะแล้วฝั่งตรงข้ามมันนู้นก็จะเป็น ภูเขาทองนะคะ ยอดภูเขาทองอยู่ตรงนี้พอดีต้นไม้บัง เรือยังไม่สำเร็จนะคะ เจ้าหน้าที่ ก็ยังทำงานกันอยู่ เดี๋ยวตุ้มให้ดูนะ หน่วยกู้เรือก็ยังทำงานกันอยู่ในน้ำนะขึ้นลงขึ้นลงระหว่างโป๊ะนะคะโป๊ะอุปกรณ์กู้เรือนะคะแล้วก็อยู่ในน้ำ ก็ได้ข่าวว่ายังดูดทรายไม่เกลี้ยงนะคะเมื่อวานลากแล้วก็ไม่ กระเตื้องสักเท่าไหร่ไม่ขยับนะคะ ภาษาบ้านตุ้มกระเตื้อง ไม่ขยับนะคะท่านผู้ชมก็เลยต้องดูดทรายเพิ่ม ยังไม่สำเร็จนะคะวันนี้วันที่ กู้มากี่วันละ5-6 วัน โอ้น้ำกระแสน้ำไหลแรงอยู่นะคะท่านผู้ชม ตุ้มก็มาคอยอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมทุกวันเนาะ นี่ก็ดูน้ำด้วยนะคะ สะพานข้ามไปฝั่งโน้นก็เป็นสวนนกนะคะทุ่งมะขามหย่อม วิ่งไปแยกกำนันดิเลกวิ่งไป ออกบางปะหันนะคะท่านผู้ชมออกบางปะหันขวามือก็ไปกรุงเทพซ้ายมือก็ไปบางปะหันอ่างทองได้นะคะท่านผู้ชม น้ำไหลแรงนะคะเจ้าพระยาลงไปนิดเดียว ตุ้มขออนุญาตจบคลิปไว้เท่านี้จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมทุกวันนะคะ ชาวเรือก็ คือเมื่อคืนก็จอดนอนอยู่นี่เลยค่ะท่านผู้ชมทำเลนอนได้อยู่นะ <laughs> ทำเลนอนได้อยู่นะคะก็มีเรือที่เกิดเหตุท่านเจ้าของเรือก็มา เมื่อสักครู่เพิ่งกลับไปนะคะ ไปไหนคะ ไปทำงานก่อนเดี๋ยวเย็นมาช่วยใหม่เย็นมาดูใหม่ประมาณนี้นะคะ นี่ก็อยู่กันตั้งแต่กับเมื่อคืนเมื่อวานนะคะท่านผู้ชมนอนกันอยู่ตรงนี้เลย ดูน้ำนะคะ ว้าว วิ่งโต้น้ำนะคะวิ่งทวนน้ำ น้ำแรงจริงๆยอมรับท่านผู้ชมขนาดลงไปบ้างแล้วนะคะ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็จะมา เรื่อยๆนะคะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพี่ชาวเรือนะคะ ไม่สำเร็จเลย6 วันแล้ววันนี้วันที่6แล้วค่ะ